ถ่ายวิดีโอ
นึกถึงอดีตที่นายโรงทอง รักเก่าที่เคยเคลียคลอครั้งเคยมารอเมื่อตอนเลิกงาน เดินผ่านที่ไร ต้องร้องไห้ ยังบ้าง คิดถึงแต่สาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา นึกถึงอดีตที่นายโรงทองมองมนจนน้ำตาคลอเหมือนเขาที่รอหยาดฝนหล่นมา มองโลกที่ไร ร้อนรมใจ เจียนบ้า
เออใส่รถ
คิดถึง
มีหมาหุ้งมีหมากหยังก็ใส่รถ
ฉันธนาที่มาจาก
แต่ไม่เขาก็สิมาสิเอาถ่ายรูปของแม่ แม่เปิดเป็นวิดีโอไว้แล้วนี่
ที่ย่านบางคน มนสิทธิ์ตามหาสับสน ร้องเรียกเสียจนเสียจนเสียงสั่น เห็นแต่รองเท้า ผ้าใบที่ใส่ทุกวัน ก้มเก็บมากอดรำพัน รำพันตลอดเวลา นึกถึงอดีตที่
ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย อันนี้โซนโซนฝั่งขวานะครับ นี่โซนฝั่งขวากำลังเตรียมงานกันอยู่เลย กำลังเตรียมงานวันนี้มาขึ้นบ้านใหม่ อวราพรซื้อเลขแล้วมื่อนี่ขึ้นบ้านใหม่มื่อนี่ เสียงโชคเสียงโชค นี่นะครับเป็นรายงานสดจาก บ้าน คุณคุณวราพรเวียงยศนะครับ คือแต่ท่านไม่ได้ไม่ได้มา ที่บ้านมันอยู่บ้านนะครับ แต่อยู่ที่เมืองนอกครับ แต่วันนี้คุณแม่คำสวย เวียงยศได้มาเป็นตัวแทนขึ้นบ้านใหม่ ซึ่ง วันนี้เป็นวันดีวัน มงคลของ เทศกาลของ ขึ้นบ้านใหม่นะครับ คือคุณแม่เขาเรียก วันนี้เป็นวันดี วันที่เป็นมงคลของ วัน ที่ สิบหก เดือน ธันวาคมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยคุยกันใหม่นะครับ นี้เป็นบรรยากาศของ ตอนเช้ายังไม่ได้มีแขกท่านผู้มีเกียรติมานะครับกำลัง เดินทางทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อันนี้เป็นโซนของอาหารโภชนาการ นะครับ มีเครื่องดื่ม ทีนี้คุณแม่คำสวยเวียงยศได้จัด มา เตรียมงานวันนี้ครับโอเคนะครับ
มาเด้อมาเด้อเชิญเด้อเชิญเด้อค่ะเชิญเด้อ
มาเด้อมาเด้อเฮามาเด้อ
มามาแต่ใส่มาถามเนี่ย
บอกกันบ่ถามผมก่อน
เอาพูด
บ้าน
เจ้าบ้านถามก่อน
พูดถามมาก่อนก่อน
คุณเจ้าบ้านถามก่อน ที่ไปใส่มาแต่ใส่น้อ
บ่ถามว่ามีบ้านมีมีเจ้าของบ่ก็สิบ่ถามตี
โอ้เอา
มันก็มัน
มันต้องมีเจ้าของเด้
เออ เอาบ้านบ้านหลังนี้เฮียนหลังนี้มีคนอยู่บ่น้อมีเจ้าของบ่น้อ
<laughs> มีอยู่ สิไปใส่มาแต่ใส่เนาะนี่เนาะหาบกะรอนค้อนกะเดียว
โอ้พวกมาเนี่ยมาจากกว
คือดัดเสียง
สิไปใส่มาใส่
มาจากกวางจากไก่
เออคือสองคือ
มาจากบ้าน
มาเต็มยังมันทับท้องบุละ
มันคำท่อง
โอ้มาแต่เมียงมันคันท้องบ่ติ
เออ
ที่มาหยังเนาะนี่เนาะ
ว่าสิมามันได้ยินข่าวว่าได้ลูกหลานอยู่มัน ทั้งพี่กับ
ว่าอยากมาอยู่มาเศร้ามาเฮ็ดมาสั่ง มาอยู่สมกินเย็น เออว่าเฮียน มาขับมาค้น
มา คุณสิมามั่งมามีสิมาเป็นเศรษฐีอยู่เฮียนหลังนี้
อืม
โอ้เป็นจังสั้นตีที่มาหลายๆเนี่ยแม่นบ่
เออ
จ้า
ได้หยังมาแน่ล่ะเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เอ
อ้าวได้ได้หลายแนวเว้ย
้ย เด้
ตัว
ได้มาเบิด
เด้
ได้
แล้ว
ข่อยก็ได้มา
โอ้
อ่า
เด้กุบ
ไงคุณข่อยก็ได้มา
เด้ โอ้ได้มาวะติ
มีทั้งหาบเงินพร้อมหาบคำพร้อมพำมีทั้งเทียนและดอกไม้มาพร้อมพำกา
โอ้ โอ้เป็นจังสั้นติกุบ
พระ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้มา
ใส่หลายคนเป็นหมู่
อืม
มีฮอดพี่น้องไก่มาหอยหมื่นคนพุ่นแล้ว
โอ้เป็นทั้งสั้นว่าตี กุบช่องฟ้าผ่าช่องดาวเจ้าก็ได้มาแม่นบ่ เออ
กล้วยไล่ซอยปีข่อยก็ได้มา
คอย เออขาทาสใส่ผู้หญิงใส่ได้มาบ่
เออ ค่อยขามาใช่ได้มา
ไหวเป็นห้อยห้อยร้อยร้อย
โอ
หลายป้อด
เงินคำก็ได้มาสร้างมางัวกล้วยก็ได้มาแม่นบ่
งบ
แนว
โอ้เก็บเป็นเดียนอุ่นข่อยบ่เอาเด้อพวกเจ้าอย่าเอามาบ่เอาอยู่นี่มักจะมองซุ่มกินเย็น
ข่อยก็ได้มา
เออ
ข่อยก็ได้มา
โอ้
แก้วสารพัด
สอง
ข่อยก็ได้มา
เป็นนังสั้นว่าที่เอาคันสั้นที่มาคำมาคุณกระเซินตัวบาดนี่เนาะนี่เนาะมาเท่าพ่อเอ้ยมามามาโอ้
อ้าว
เออ โอ้บัดใดมันนี่พวกเจ้าได้เขาน้ำซ้ำปลาได้มาบ่ ได้มาวัดเป็นบ่เอาเขาจะกระเซินขึ้นมาเลยนะหาสู้กันอยากกันกินตัวจังเมียน
อ้าว
เอาเชิญเด้
เหยียบข้าวพูดบาท
อบัด เด้อ
บาทหนึ่ง
ถอดรองเท้าเนี่ยละ
เงินหมื่นได้มาห้อง
ถอดรองเท้าก่อนอืม
ไป เหยียบบาทสอง
เอาเข้ามาแม่
เงินแสนแลนมาเข่า
เข้ามาปะเนี่ยแท้เฮา
เหยียบบาทสามเข่าของเต่าแลนมาหา
อย่าว่าน้ำก้นตา
เหยียบบาทสี่เสนาแลนมาซอย เหยียบบาทหาคนเจ็บไข้บ้านนี่บ่มี
สาธุบ่มีบอกมา
เหยียบบาทหกเป็นเศรษฐีแม่เงินโกด เหยียบบาทเก็บพันจากโทษพันธนา เหยียบบาทแปดเป็นพญาหัวหน้าหมู เหยียบบาทเก้าเงินไหลและเข่ามือละแสนสองแสน เหยียบบาดเจ็บ ของกับแน่นบ่มีไผเอาไปได้
นี่ก็ดีก็นี่
เหยียบบาทสิบเอ็ดคนทุกให้เฮียนนี่บ่มี
มีแต่เศรษฐีตัวนี้
เหยียบบาทสิบสองคนบ้านนี้อายุนานเกินห้อย เหยียบบาทที่สามคนบ้านนี้เป็นเศรษฐีบ่ย่อยเงินล้านบ่ขาดถง
เออมาเด้อบัดนี้มาเด้อมาเด้อมาขังมาคูนมาโยซุมกินเด้อ
ยังยังชนะพระยาชนะติ เอายาตายย้ำดี
เอาอิติปิโสภะคะวะ
อายาตายย้ำดี
มาตาพุทธชัยศรี
พุทธชัยศรีสวัสดีลาโพ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวะ ยาตาย้ำดี พุทธชัยศรี สวัสดีลาโพ
นะโมพุทธายะ ภะคะวะ มาตาย้ำดี พุทธชัยศรี
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมเอา แล้วเลยตี โอ้ นะโมเมชัยมังคลัง ภูมิเทวานัง สักกะวันทานัง นะโมเมชัยมังคลัง
มาเข้ามา เอามาหอดมาถึงแล้วก็ไหว้พระ สกอนมาเข้ามา เอา
หากสูเจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเรารักษาศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ เอากราบบัดนี้พ่อ กาเลนะ
จตาริสสหัสเกวิสติสัทสหัสสามินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมังจะสังฆังจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะ
อันตรายาปิเวนัสสันตุอเส สาธุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมาสสวากาตาเสวะเตลิทนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีระ วัติโหตุสัพพทานโมกะรัสเตเชนะวิธิมิโหมิ เตชวาเสวนาจะ รานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนิยานังเมตามังกรมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะภูเพจะกตปุญญาตา
ภาตสัมมาปณิทิจะเอธัมมังคารมุตตมังมาอุสาจันจะสิปะวิรจังเขมังเอธัมมังคารมุตตมังเอตาติสานิกาตวานัสสะภาธมาปราคิตาสัพพะทโสติงคาชันติตันเตสังมังคารมุตตมันติยังเกจิเวทังอิตวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทังปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเอนะสาเกนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตะ
โต๊ะ โต๊ะหลวงพ่อขึ้นนี่แม่นบ่ ค่ะค่ะเอาม้วนเลยค่ะ
โล โล
ค่ะ ให้หลวงพ่อไปนั่งเขา ที่ก่อนเขาจะเข้าไปนั่งมัน เอา